อยู่แล้วคน ฉันรู้อยู่แล้วว่านายพร้อม
ไหน
So today we will play อะไรนะ Today we will play Dead Rail. So I'm คนคนหนึ่ง ที่ไม่มีอะไรเลย และวันนี้ผมกลับมาเล่น Dead Rail อีกแล้ว ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่กับเพื่อนข้างบ้านของผม ต้องเรียกว่าอะไร Businessman เอ้ย ไม่ใช่ ใครนะ นั่นแหละ นั่นก็คือโมจิ สวัสดีครับ คุณโมจิ คุณอยู่ไหน
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกับผม
I need the fire.
จากช่อง UCS
I am the fire.
โอ้ย ไม่ได้ยินโมจิเลยนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกับผมโมจิจากช่อง
Fire,
DuDe Ch
ไปไกลๆไป
fire,
สวัสดีครับ คุณ
fire,
มาเฟียโอโซ
fire.
ฮัลโหล สวัสดีครับ คุณมาจากที่ไหน คุณมาจากช่องอะไร โอ้ย ไปไกลๆอ๋อ ไม่มีอะไรตีกับโปรแกรม ป้องกันไวรัส You talk กับมีบ้าง
No, the fire, the fire caused the movie.
No ใช่ไหม โอ เคงั้นไปคนต่อไป โมจิ ถ้านายไม่ใช่คนดีจริง นายเดินเข้าไปไม่ได้
อะไรนะ
ถ้านายไม่ใช่คนดีจริง นายเดินเข้าไปไม่ได้
แล้วนายเข้าไปได้เหรอฉันจะโดนไฟไหม้นะ
มา เราจะมาแนะนำคนต่อไปเลย ฮัลโหล อยู่ไหนเนี่ย เดินค้นมาทั้งเมืองแล้ว
I don't know He is. I <laughs> know where he is.
สวัสดีครับจากช่องอะไรครับ
มาจากช่อง ดำ Channel
นี่นะครับคืออาร์ตี้จากช่องอาร์ตี้คุงนะครับ
Hello.
ไม่ใช่ช่องคนดำ Channel
ไปไกลๆ
อ้าว
พูดอะไรยังฟังไม่ออกเลย
แก เนี่ยไม่รู้เรื่อง
มา
There's a new sheriff in town now.
อ้าวหวัดดี เสี่ยโป้ เนี่ย เสียบีดอีก
เก่ง
You call me เสียโป้อะ
Because you เสี่ยโป้ไม่ใช่เหรอ เนี่ย you เล่นนอกรอบเนี่ย เนี่ย you see ไหมเนี่ย you มี20นะ I มี
Because I can.
zero เนี่ย you see ไหม
Well, it's my main account and I do what I want.
แต่ละคนเล่นเป็นคลาสอะไรกันบ้าง
Anyway, cowboy.
ผมเล่นอ้าวเสียได้นะไม่คุยไม่เหมือนที่คุยกันไว้
What do you mean?
You say you จะเล่นคลาสตามที่สุ่มได้ but you สุ่มได้เอค่ะ แป๊บนึง I ไปอ่านอีกรอบครับ
You don't even know the name. What is Skibidi?
อาเซนิส ใช่นั่นแหละ you บอกจะเล่น
You don't know where I am.
คลาสนั้น but you ไม่เล่น
I scam. But I bought it.
you scam น่ะ
But I bought it.
ดู
But I bought it.
you ไม่ใช้ไงแล้ว you จะ buy ทำไม
Because it's for later.
นะ
All right, let's start. Let's start. Let's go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 .
ผมเล่นเป็น
ตอนนี้เรา มา obby
Let's go.
คลาสไอโรเลอร์ซึ่ง
กัน obby อย่างเงี้ยเออ
ทำให้ อ๋อเหรอ
ฟึบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับฟึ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 บถอยหลังเอาฟึบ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 เอาฟึบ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 เอาฟึบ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 
พูดอย่างนี้ ในแบบ 10 9 8
เอาฟึบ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 เอาฟึบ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 เอาฟึบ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 
7 6 4 3 โอ้ออน wait a minute wait a minute
เนี่ยโมจิบิดไม่ยอมมาเล่นด้วยเราไปกัน3คน
ทำไมก็ถามคนเดียว
อย่าเบิ้ง ไอ้พวกเวน
อ้าวด่าคนอื่นอีก
จริงเหมาดีเนี่ยด่าก็ดีมันทั่วเลยเหมาดีอ่ะ
Like,
อ้าวทำไมพูดอย่างนี้
leave? What?
โอเค มาแล้ว ตอนนี้
You say อะไรเนี่ย We going live อ๋อไลฟ์ตั้งนานแล้ว you เพิ่งรู้เหรอ
Oh, and he's gone. All right. My friend joined, but like, wait, was that my
I ไม่ได้ join you you join me ต่างหาก
จริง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 
Is my
มีแต่พวกชอบแกล้งเพื่อน
โมจิ มา วันนี้เราจะไปที่ไหนกันดีโมจิ
วันนี้เราจะไปโคราช
ไม่เราอยู่ใน เม็กซิโกต่างหาก
What's your no?
เรากำลังไปโคราชเพราะตดดังมากถึงราช เดี๋ยวฉันเอาของไปขายเองเพราะฉันขายของได้เงินเพิ่ม
นายก็ไป หยิบทองแล้วมาขายสิยืนเบื้ออยู่ทำไม
And we are
ไหน control to unlock มาไปโคราชเพราะตดดังมากถึงราช เก็บขึ้นมาขาย
You บิดนะ you ไม่ยอมให้ไอหยิบนะดู
ได้มา 50 แต่ได้มาแค่
เนี่ย
5
ดู
เอาอะไรกันบ้าง
เนี่ย you ไม่ยอมให้ไอเก็บอีกเชื้อเพลิง ไอไม่ไหวกับ you แล้ว you จะไปไหนก็ไป
นิสัยไม่ดีเลยพวกนี้
มา
No, we're in US.
นะครับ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 ดูดีดูดีดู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  เจน
โมเจนายซื้ออะไรอยู่เนี่ย
ซื้อถ่านมา2จะเอาอะไรอีกไหม
ซื้อทำไม อาร์ตี้มีทานอยู่แล้ว
The no, my God, even take the newspaper.
เนี่ย
ซื้อมาเถอะ ซื้อมาเถอะจะได้บิดไว
เห็นไหม
อะไรนะใครพูดอะไรใครพูดอะไร ใครพูดอะไร
Hey, no, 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 no. Oh my God, dude, we don't do that. This is our protection, you know. This can protect us from zombies, you know that?
ใครจะไปโน
RT, give me RT, give me the RT. Give me.
อิฐเชื้อเพลิงเราต้องเอาไปเผาสิ จะเอามาติดอย่างนี้ทำไม
It's armor. It's armor for our train. No, give that to me. Give RT, give that to me. Bro, bro, get iron.
บอกแล้วให้เอาไปเผาไม่เชื่อ
ไอไม่ได้ตั้งใจ ใจเราคุยกันได้ไอไม่ได้ตั้งใจไอจะไอติดด้านหลังแต่มันเกิดไปโดนที่
Dude, we can use it to shield because if there's two pieces of piece paper right here, zombies can't get in, werewolves can't get in, except for vampires that can teleport. What else can't get in? Like bandits can't get in. It protects us from bullets, and you just burned two of them.
ดู you look you look นี่อิฐผ่านได้
ดูดีแพ้ หน่อย
แปลว่า อิฐสามารถโดน bullet ผ่านได้ Do you know
But it can protect us from zombies, you know.
อย่าช้า ลองไหม ล่ะ
It can still protect us from zombies, you know.
ไอจะไปโนได้ไง
Also, Alpaca, did you buy a gun? I mean, like,
ทำไม
yeah, really.
ยูมันแข็งอ่ะฉันไม่เข้าใจ
Like,
เอาปากกาอะไรนี่โมจิ
oh, sorry, I was reading the name. Alpacan Waza 007. Sorry.
ไอซิมเกินไปหรือเปล่า
No, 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 no.
ถาม จริงถ้ายูติดสองข้างแล้วมันจะเข้ายังไง
Like this. Sideways. Like, go sideways. Like, eh, eh, and you know, and I gotta,
นามัน เข้า ไม่ได้อยู่ดีถ้าติดสองข้างอ่ะ
that's how you do it. But it's a technique. You don't know the meta. I've won 5 games. You have won 0. You have.
ยูพูดอะไรไม่รู้เรื่องมันแบบ
มีคนนะ โดนตีเราโดนตี
อย่างเงี้ย
เรา
Stop the train. Stop the train. Stop the damn train.
โอเค
ไปลงหมอเดี๋ยวฉันเก็บ
Apakah alapaka lapakule ablapo alapaka latopolo kalaka.
โอ้ยเสียอย่าเบนหลอดได้ไหม
It's not brain rot if the brain is not rotten.
แต่มันหลอดไปแล้วอ่ะ
Nuh-uh.
มีซอมบี้มีซอมบี้นายจะเข้าไปหา
Oh yes. Oh yes.
นี่เก็บมาใช้เลย
Duty, do you want a horse?
Maybe.
เอาของที่มีประโยชน์กลับไปด้วย
I will give you.
มันก็มีแค่ไม่กี่อย่างนะ
นี่มีค่าอันนี้มีค่าฉันต้องเก็บเพราะฉันเป็นคนขาย
นายก็เก็บสิ
เก็บแล้ว
What's that?
นายเก็บอะไรมาบ้างเนี่ย
Moti, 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 I have a horse for you. Moti, I have a horse for you.
เอาเสียลำเอียงเสียไม่มีฮอตให้ฉัน
I have a horse for you too. Hold on. Moti, this is for you. This is your horse.
เสียเยียเสียเอามาเลือดน้อยไหมฉัน
It's my time.
เร็วรีบกลับ รีบกลับ
My time.
คืนนี้มีฝนตกไหม
อีดฟูมูนอ่ะ
Oh God, no, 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 this is not a full moon. This is a runner's night. This is gonna be very bad if we don't leave immediately. There's gonna be lots of runners, and we can't deal with that because currently our situation is very bad. So we have to go now, like right now, like immediately now. Go, go, get on the train.
โก
Who's not here?
โก
อย่าเพิ่ง
Artie, Moti, you left Moti, you left Moti. Bro, bro, you left Moti. Come on. I can't see you.
ไม่มี ใครรอเลย
Guys, you gotta watch out. There's gonna be like a bunch of runners.
เสื้อตัวเขียวเรามาหาด้วย
มี runner ไปที่รถไฟ
ฉันถูกโจมตี
Moti, get on now. Moti, get on the train. Go, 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 now.
มันต้องมีอะไรสนุกกว่านี้
Go, go.
<coughs>
รถไฟไปได้
ก็อิดก็ไปอยู่ไหม
Thank
หวัดดีโมจิ
yeah. Everybody, everybody on Kung Fu Fighting.
แปลก
ฉันใกล้จะได้ปิดไมค์เสียแล้ว
Why? What did I do?
ยูเบลอตมากเกินไปอ่ะ
How is that brain rot? You've never listened. Everybody do Kung Fu Fighting.
สงสัยต้องเอาจริงละ
Those kids fast as you are you sure? Have you never heard of it? It's a really good song, you know.
ใจเย็นใจเย็นเอาใจให้นิ่งไว้ใจเย็น
It's a good song. Oh,
ใจเย็นใจ
รอเช้าก่อนเราค่อยหาว่าจะทำ
ใจเย็นใจเย็นใจ
stop,
ใจเย็นใจเย็น
stop, Artie, stop, stop, stop. Stop, Duty is falling off the train, Artie, stop. Artie!
อะไร
Judy fell off the train.
อะไรด็อกด็อก
อยู่ไปไกลๆไปไอ อาร์ตี้
Hey, Judy
อ้าวไม่บอกนายตกรถไฟ
Come on.
เสียเหยียดเสียขี่ม้าขาวอยู่คนเดียว
มี อยู่ในนั้นใช้ขั้วตี
ใครๆก็รู้
มีอะไรมีประโยชน์บ้างมีแผ่นไม้เผาได้
No.
RT,
เผาได้
RT,
เผาได้
T, RT.
เก้าอี้ฉ
อันนั้นก็เผาได้
ันอ๋ออยู่นี่ไม่มีอะไร
Stop.
ซอมบี้เผาได้เอาไปเผาก่อน เตรียมการฌาปนกิจ
Ba-ba-num, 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 ba-ba-num.
เฮ้อ ยูจะเอาไปขายทำไม
สกีบิ
โอเคเหลือกระสุนอยู่18นัด เดี๋ยวเริ่มจากอันแรกกันเลย
ไอ้พวกเหยียดม้าดำเอาม้าดำฉันคืนมา
ซอมบี้เผา
ไอ้ อาเต้
Moti, come here. Come here, come here, come here, Moti, come here, come here, Moti, come here.
อันนี้มี ประโยชน์เดี๋ยว quest
Look, Moti, Moti, this, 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 this,
ไอ้อาเต้
this.
โอเค แป๊บ เดี๋ยวฉันเอาของไปขายก่อน ฉันจะได้เงินมากขึ้น
Da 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 da
บ้าน หิน ขายได้ถ้าแต่ฉันจะเก็บได้ 7.5 ไม่ได้8เลยแล้วก็ไดนาไมต์
โมจินายพูดอะไรไม่ได้ยินเลยได้ยินแต่ดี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  อะไรสักอย่าง
ฮ่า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 
ถ้ามีของขายเดี๋ยวฉันเก็บเองเพราะว่าฉันได้เงินเพิ่มขึ้น 1.5 เท่า แล้วเดี๋ยวฉันไปซื้อของให้ตอนนี้มีใครจะ
Yes.
ซื้ออะไรไหม
Let's go.
ฉันมีอยู่ 20ฉัน
Let's go.
จะกลายเป็นเสีย
Let's go.
ที่แท้จริง
Let's go.
Let's go Let's go
Let's go. Let's go. Let's go.
Let's go Let's go
Let's go. Let's go. Let's go.
Let's go
ไป
Go, go, go. Duty, duty. We forgot duty.
ไม่ได้ทางไม่ได้
โอ้
Duty.
เราจะไม่กินข้างหลังรอก่อนรอมัน ขึ้นมา
Let's go. Let's go. Let's go. Let's go.
Let's go Let's go Let's go
Let's go. Let's go. Not เดียวได้
เดี๋ยว ทำไมคนขับไปอยู่ตรงนั้น
Werewolf, werewolf. I need werewolf. Oh, oh, oh. Wolf, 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 wolf. Free wolf, free wolf. I love wolf. Free wolf.
เฮ้ยอย่าขับ ใครขับ มากันครบแล้วใช่เปล่า
ใช่ครบ
No,
แล้วนี่
แล้วไปเลยอาร์
no,
ครบแล้ว
ตี้
no, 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 no.
ครบแล้ว สี่คน
ไปเลยไปเลย
ไปเลยเลย
No,
เดี๋ยวฉันลง
no.
เซ่
สี่คน พอดีเป๊ะเลย
Motherfucker, you better stop it right now. Baby, let your damn horses. I'm freaking
อ๋ อลืมเลยลืมเสียลืมเสียเกือบแล้วเกือบแล้ว
เนี่ยอาร์ตี้ไม่ฟังเลย
เกือบแล้ว
This is why.
เอาตอนแรกนายก็บอกว่าครบแล้ว
ฉันบอกยังไม่ครบ
ตอนแรกนายก็บอกว่า
No,
แป๊บ
no,
เฮ้ยเฮ้ยย้อนไปดูอะไรนี่เมื่อกี้ถ้าใครสงสัยย้อน
นะเดี๋ยวฉันลงไป
no.
ไลน์เลยเมื่อกี้ถ้าใครสงสัยย้อนไลน์เลย
I heard him. He said I will. He said Cobra. He said Cobra.
เสียเมื่อกี้ยูเสียเมื่อกี้ยูได้ยินป่ะว่าครบแล้วครบแล้วได้ยินใช่ป่ะเนี่ย
Yeah, yeah.
ได้ยิน
You. He said Cobra.
ได้ยิน
เอ้ยโมจิเมื่อกี้นายได้ยินไหมว่าหมาดีพูดว่าครบแล้วอ่ะ นายได้ยินป่ะ
ได้ยิน ได้ยินเต็มสองตาเลย
นายใช้ตารับเสียงเหรอ
ตามตาสองตามนู้น เอาใช้ถูกไม่ใช่เหรอ
No, he uses his eyes.
เดี๋ยวบอกนะโมจิร่างกายของเขามันแปลกๆ
แป๊บนึง ขอเผาของก่อน ขอเผาของก่อนเดี๋ยวฉันจะขึ้นไป
Okay, everybody.
ขอสังเกตการณ์ แบบหนึ่งนะ
ไปสังเกตการณ์อยู่ข้างล่างกัน
No,
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่
อย่าเพิ่งไปฉันยังไม่ได้ขึ้น
สังเกตการณ์ใช่
ฉันไม่ได้ต้องการสังเกตการณ์พื้นที่แถวนี้ฉันต้องการสังเกตการณ์บนรถไฟ
อ๋อ สังเกตการณ์ใจเย็นเดี๋ยวเร่งแสงทางโค้งเลย
ครับอันนั้นบ้านอะไร เฮ้ยโจรโจรโจร
คาวบอย slow หน่อย
นี่
Stop the train!
ไม่ stop แล้ว
Stop!
I ไม่ stop แล้ว I ทิ้งเลยสองคน
อ้าวเฮ้ยหยุดก่อน
อ๋อ
This is why no one plays with you, you know.
ใครวะ อย่าให้รู้นะไม่ stop
This is why no one plays with you, man.
ฉันเจอ sheriff ด้วย
You should. Oh god, I think it's a blood moon. Yep, it's a blood moon. I knew it. I called it.
เสีย
เดี๋ยวฉันจะปกป้องคนขับรถไฟไว้เอง
เฮ้ย
ได้เหรอ
จะมีปืน
ฉันไม่เชื่อถึงนายมีปืนนายก็ปกป้องคนขับรถไม่ได้อยู่ดี
จริง
ถึงไหนกันแล้ว
Somewhere.
ตอนนี้โปรเทคเสียอยู่ เราต้องสังเกตการ
Duty, meet back at the train. Let's go.
โอเค แต่ฉันไม่รู้ว่าเทนมันจะไปไหนแล้วดิ
Mm.
แต่ไม่เป็นไร
เดี๋ยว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 
ไม่เป็นไร เราอยู่บนม้าเราชิล ใช่ไหมเสีย
No.
ทำไมเอา turret ออกอ่ะ
เพื่อความไม่ได้เอาออกอุ้ยนั่นมัน นักแข่งขัน Steel Ball Run ของไม่ใช่ไม่ใช่
Steel. Bar. Run.
อีกคนนึงเป็น
Steel.
โจอีกคนนึงได้ฉายาว่าโจที่โจสไตล์อีกคนนึงพี่กายอีกคนนึงบ้า
Run.
ไป
บอลหมุน ไป เราได้คนเดินทางมาร่วมแล้วเราได้คนร่วมเดินทางแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวกูเห็นอะไรเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นอะไรวะ
โอ้
มันไม่มีอะไรใช่ไหม
ฉันตกรถไฟ
ไม่บอกกันเลย โอ้ย โอ้ย
I'm gonna help you.
ไ
Help you.
อ้ดูดิไอ้ดูดิดูดิดูดิ
อะไร
นายทำอะไรดูดิดูดิ
อะไร
นายทำอะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายจะตาย
ฉันก็ตีแวมไพร์ไง
Mochi, behind you, behind you.
เดี๋ยวฉันช่วยเอง
Let's go, let's go.
โอเค
Let's go, let's go. Let's go. Don't shoot his horse.
ฉันจะไปรู้ไหมล่ะว่ามันเป็นฮอตของใคร
Mochi didn't shoot me.
ฮะ ฮะ เดี๋ยว something wrong เดี๋ยวฉันไม่รู้ว่ามันเป็นม้าของใครแล้วจะยิงม้าหาอะไร
Huh? Wait, RT, stop, RT, RT, RT. Let Mochi on.
อย่าออกกำลังขาโมจิมาก โมจิเขายิ่ง
ฉันยิงขาสั้นอยู่
อ๋อ เนี่ยเสียไม่พอใจแล้วอ่ะปิดแล้ว
No, I'm going to the house, the gun store, the gunsmith. You see this? This is the good stuff.
ฉันไม่ซีเพราะว่าฉันเก่ง
เดี๋ยวนะ
โมเจโมเจนายขี่
Fine.
turret ยังไงอะ
ทำไมฉันจะขี่ไม่ได้
Stop หน่อย
Oh,
ตอบ
you're
เราจะบุกบ้าน
leaving me? You're leaving me? Huh? You want to leave me? You want to leave me? Huh?
อะไรนะวันลุมพินี
Fine, I'll let you leave. Huh?
ไอเวร แป๊บนึง
โมเจนายอยู่ไหน
เตรียมบุกบ้านได้
ทำไมมันไม่มีทำไมมันยิงกระสุนไม่ได้เลยวะ
บดอี
อ๋อมันกดอ๋อกดดีเหรอ
Hold hold กดข้างอ่ะกดข้างกด E
อีค้างยิงรัว
Why you พูดไทยอ่ะ
Y'all got nothing on me. I am
โอ้ยฉันโดน
the
runner สองตัววิ่งไล่ช่วยด้วย
cannibal.
ฉันจะตายแล้ว
You need help?
และ
โอเค I die แล้ว
You need help?
มีหนึ่งศพแล้ว
โมเจเดี๋ยวฉันจะไปหานาย
All right, I'm coming. I'm coming, duty.
ไม่ต้องห่วงอาบาก้า
ไอ้ ต้นแผลก่อน
คอยช่วยนายอยู่อาบาก้า
คิวก่อน
อาบาก้าฉันฝากหน่อยนะนายฝากดูข้างหน้าหน่อยตอนนี้ฉันไม่สามารถช่วยอะไรนายได้ฉันไม่ได้คนขับรถที่สามารถบิดพวกนายได้
I'm coming.
เดี๋ยว
เสียมันมี runner
คุย
ตาย
โชคดี เออ โอ้ my god โอ้ my god.